หลวงพี่เสียใจ มันเป็นความโง่เขลาของตัวเอง ที่ตัดสินใจไปแต่งงานกับเงินโดยไม่เคยถามใจตัวเอง ฉันยังไม่ยอมให้อภัยตัวเองจนถึงทุกวันนี้
อาตมานะไม่อยากให้โยมพินพูดถึงเรื่องเหล่านี้อีกเลยมันเป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรดอก เพราะอาตมาเนี่ยเคยนึกขอบใจโยมพิน ที่ได้มอบประสบการณ์ดีๆในชีวิตให้อาตมา ทำให้อาตมาได้คิดได้เข้าใจถึงความผิดหวัง
ดูสิพระมีสีกามาหาบ่อยๆ
ความทุกข์ ความทรมาน
กลางค่ำกลางคืนก็ยังจะมาหากันอีก
ดึกแล้วมีผู้หญิงมาหาพระหมายความว่าอย่างไร
ช่วยให้อาตมาได้พิจารณาชีวิตได้ชัดเจนขึ้น
แต่อยากจะบอกหลวงพี่ว่า ดิฉันยังรอคอยหลวงพี่อยู่ หากหลวงพี่ให้อภัย กลับมาใช้ชีวิตแบบฆราวาสอีก ดิฉันก็พร้อม และยังรอคอยอยู่ และอีกเรื่องหนึ่ง ที่ดิฉันอยากจะบอกหลวงพี่ให้หลวงพี่หายความกังวลเรื่องเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับดิฉันอีกต่อไปแล้ว ดิฉันยังพอมีความหวังอยู่บ้างไหม
โยมพิน โยมพินมาพูดกับอาตมาแบบนี้มันดูไม่งามเลยนะ โยมไม่ต้องรออาตมาดอก แต่ก็ร่านั้นนะ ถ้าอาตมาไม่สามารถเข้าถึงธรรมะได้จริง อาตมาก็คง ต้องลาสิกขาออกไป ทั้งโยมแม่และโยมพิน จะได้ดีใจ เจริญพร
เมื่อวานตอนเย็นเห็นท่านยังไม่ออกมาจากอุโบสถจึงเข้าไปจุดเทียนไว้ให้
ขอบพระคุณครับหลวงพี่ เมื่อวานมีความสุขมากเลยครับ
ความสุขแบบไหนล่ะ
ตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรดอกครับ แต่นานๆไปก็เริ่มรู้สึกหูอื้อ
ท่านอดอาหารมานานคงจะหิวมั้ง
คงไม่ได้หูอื้อเพราะหิวดอกครับ เพราะต่อมาก็รู้สึกตัวเบาๆเหมือนจะลอยได้
ขาเป็นเหน็บกระมัง
คงไม่ใช่ดอกครับ
แค่อยากจะถามให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่ท่านรู้สึกนั้นเกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิจริงๆ
เป็นจริงแน่แท้ขอรับ เพราะมีภาพประหลาดประหลาดผุดเข้ามาเห็นทั้งเทวดา และภูตผีปีศาจเลยนะขอรับ
ท่านกลัวหรือไม่
ตอนแรกๆก็ตกใจเหมือนกันขอรับ แต่ไม่นานภาพสวยๆก็ผุดเข้ามา เป็นภาพของสวรรค์ ตอนนั้นแหละขอรับมีความสุขและอิ่มเอิบใจมากที่สุด
ท่านเสม วันนี้เดี๋ยวท่านลองนั่งสมาธิอีกสักครั้งหนึ่งอยากฟังเรื่องนรกสวรรค์อีก
ขอรับหลวงพี่
แต่วันนี้ขอเลือกที่นั่งเองนะ ตรงนั้นน่าจะดี ท่านเสมหันหน้าเข้าหาผนังโบสถ์เลย ลองนั่งดูนะ เลิกแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ขอรับ
จิตใจพระเสมมุ่งไปสู่การหลุดพ้น จนเห็นภาพนรกและสวรรค์ จิตใจหวาดหวั่น แต่เมื่อใดภาพแห่งสวรรค์ผุดขึ้นมาแทนที่ ความสุขก็เข้ามาแทน บางครั้งเห็นพินอยู่กินกับคนอื่นก็เกิดทุกข์ แต่พอกลายเป็นภาพที่พินมาหาที่กุฏิก็เกิดความสุข ภาพแห่งความทุกข์และสุข ภาพนรกสวรรค์สลับกันเช่นนี้อยู่เรื่อยไป ทำให้พระเสมคิดได้
หลวงพี่ขอรับ แท้จริงแล้วนรกสวรรค์ ก็อยู่ใกล้ตัวเรานี่เองนะครับ
ทำไมล่ะ
ก็ภาพนรกสวรรค์ที่เคยเล่าให้หลวงพี่ฟัง แท้จริงแล้วก็คือภาพฝาผนังนี่เองขอรับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงให้ท่านไปนั่งตรงนั้น
ขอรับ
ท่านอ่านหนังสือมาบ้างใช่ไหม งั้นภาพนรกและสวรรค์มาจากไหน
จากหนังสือไตรภูมิพระร่วงครับ
ความสุขที่แท้จริงนั้น เป็นของอัศจรรย์ ที่จะเกิดขึ้น จากบุคคลที่หมดตัณหา ไม่มีความอยากได้ ใครก็ตามที่อยากได้ อยากบรรลุให้ถึงความสงบสุข อยากไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ยิ่งอยากก็ยิ่งถอยร่นห่างไกลออกไป เหมือนท่าน ที่พยายามบำเพ็ญทุกอย่างด้วยความอยากได้ ท่านจึงยังไม่ได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนา แต่ความเพียรพยายามของท่านนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะนั่นล่ะจะทำให้ท่านเข้าถึงฌานบางอย่างที่น้อยคนนักจะเข้าถึงได้
แม่พิน เขาเป็นยังไงแม่พินน่ะเห็นมาวัดถี่เหลือเกินนี่
ได้ข่าวว่าเขาหนีความทุกข์ไปอยู่กับย่าที่ต่างเมืองเสียนาน นี่คงสบายใจขึ้นแล้ว จึงกลับมาอยู่กับพ่อ
ฉันไม่อยากจะเห็นมารมาผจญพระอีก
เจริญพรโยมพิน
ดิฉันไม่ได้มาทวงสัญญา
สัญญา อาตมาสัญญาอะไรไว้กับโยมพินหรือ อ๋อ สัญญาที่ว่าถ้าอาตมาไม่สามารถเข้าถึงคำสอนของพระธรรมได้ อาตมาจะสึกใช่ไหม
ดิฉันดีใจ ที่หลวงพี่ยังจำได้
โยมพิน โยมเป็นอีกคนหนึ่งนอกจากโยมแม่ที่อาตมาเป็นห่วง แต่อาตมาก็มีแต่ปัจจุบัน ฝึกให้มีสติให้รู้ตัวอยู่เสมอ
รู้ตัว รู้ตัวอย่างไร หลวงพี่ยังไม่รู้อีกหรือ ว่าอีฉันยังรอหลวงพี่อยู่เสมอ ฉันอยากจะพูดถึงชีวิตของการครองเรือน ชีวิตคนเรานั้นเกิดมาต้องมีครอบครัวด้วยกันทุกคน การครองเรือนคือชีวิตที่มีความหมาย เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาไม่ใช่หรือ
ที่โยมพินกล่าวมาทั้งหมด อาตมาได้ก้าวพ้นสิ่งเหล่านั้นมานานแล้ว
ดิฉันอยากจะขอร้องให้หลวงพี่ลองทบทวนดูใหม่อีกสักครั้งเถิด
อาตมานะมองเรื่องของทางโลกเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นเรื่องดีๆของฆราวาส ความรักความอบอุ่นในชีวิตเป็นของดีงามมีค่า แต่ไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องมีการพลัดพราก และเมื่อวันนั้นมาถึง ความทุกข์ก็จะบังเกิดขึ้น ทุกสิ่งนั้นล้วนอนิจจังไม่เที่ยงแท้ ความรักทำให้เกิดทุกข์ มันเป็นเหมือนของร้อนที่ทนได้ยาก
สิ่งที่หลวงพี่พูดมา มันฝืนธรรมชาติหรือเปล่า นักบวชเรามองโลกในความเป็นจริงหรือเปล่า สัจธรรมที่แท้จริง ชายและหญิงเป็นของคู่กันนะเจ้าคะ
วัฏจักรของชีวิตสัตว์โลกทั้งมวล เริ่มขึ้นด้วยการเกิดและก็จบลงด้วยความตายด้วยกันทุกชีวิต เมื่อชีวิตมีการเกิดการแก่การเจ็บและการตายมันก็ล้วนอนิจจัง ธรรมชาติอยู่ในตัวเราทุกคน อาตมาเลือกแล้ว ที่จะอยู่ในสมณเพศ เพราะเป็นที่เย็นที่บริสุทธิ์กว่าโลกภายนอก
ดิฉันไม่เข้าใจ
โยมพิน อาตมาคงจะไม่กลับไปสู่ทางโลกอีกแล้ว
แต่หลวงพี่จะห้ามอีฉันไม่ให้รักหลวงพี่ได้อย่างไร
ท่านเสมดูนั่นสิ ตาชมนั่งอยู่กลางแดด และเอาใบไม้มาพัด
คงจะร้อนกระมังขอรับ ไม่รู้ว่าจะไปนั่งตากแดดอยู่ทำไม
ตาชมกำลังร้อน แล้วท่านเสมล่ะร้อนด้วยไหม
ถ้าเป็นก่อนบวช คงร้อนไปนานแล้วขอรับ แต่วันนี้ไม่ร้อนแล้ว
ปุถุชนทั่วไป ส่วนใหญ่ที่ใจร้อนรุ่มในทุกๆเรื่อง เป็นเพราะมีอัตตา มีตัวตน จิตใจจึงหวั่นไหวได้ง่ายเวลาใครพูดไม่ตรงใจ ก็ร้อนรุ่ม ตอบโต้ ถกเถียง ยึดตัวเองเป็นใหญ่ เราจึงต้องศึกษาการละความเป็นตัวตน ละอัตตา ละความร้อนรุ่มลงเสียบ้าง และให้ความร่มเย็นเข้ามาแทนที่
ทำไมล่ะครับ
เพราะโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติ ถ้าเราไม่ยึดติดกับทุกสิ่ง เราก็จะหลุดพ้นจากกิเลสได้ง่ายขึ้น แล้วในที่สุด ความว่างจะเข้ามาแทนที่ เมื่อความว่างเข้ามาแทนที่ เราจะไม่มีอคติ แต่เราจะมีเหตุมีผล และปัญญาจะงอกงาม เมื่อไหร่ที่ท่านปฏิบัติได้ ท่านก็จะก้าวหน้าไปอีกขั้น
คลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
เมื่อกี้มีนกตัวหนึ่ง มันบินเข้าไปในโบสถ์ไม่รู้ ว่าถูกใครไล่ยิง เอ็งเคยเห็นก้อนหินก้อนนี้ไหมดัน ถ้าข้าเอาก้อนหินนี่ขว้างใส่หัวเอ็ง เอ็งจะเจ็บไหม เห็นไหม ว่าเองก็กลัวเจ็บ แล้วนกมันล่ะ มันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกับเองนี่แหละ ทีนี้เองลองเอาก้อนหินนี่ขว้างลงน้ำดู เห็นน้ำที่กระเด็นขึ้นมาไหมดัน เห็นไหม ว่าเรากระทำอะไรลงไปมันย่อมส่งผลถึงอนาคต เหมือนน้ำที่แตกกระจายเป็นแรงกระเพื่อมไม่มีวันสิ้นสุด ส่งผลให้อนาคตของเอง เป็นไปตามการกระทำ เมื่อกี้เองรู้ไหมว่าเองกระทำกรรมอะไรลงไป
ยิงนกขอรับ
ข้ายังบอกเองไม่ได้ดอกนะว่าการที่เองยิงนก จะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้น แต่กรรมดี ย่อมส่งผลดี ส่วนกรรมชั่ว ย่อมส่งแต่ผลร้าย อาจส่งผลกลับมาหาเองเข้าสักวันหนึ่ง ถ้าแม่นกมันถูกยิงตาย แล้วลูกมันล่ะ ไม่ต้องอดตายดอกหรือ เหมือนกับเอง ถ้าขาดพ่อขาดแม่ ชีวิตของเองน่ะจะเป็นอย่างไร
ผมขอโทษครับหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรดอก ต่อไปขอให้เองจงหมั่นทำความดีก็แล้วกัน แล้วเรื่องดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเอง
ขอรับ
ผ่านมาหลายพรรษาแล้วท่านเป็นยังไงบ้างล่ะ ยังกระวนกระวายอีกไหม
ไม่สงสัยไม่ใฝ่ฝันที่จะค้นหาสิ่งใดเวลานี้มองโลกด้วยความเมตตาปราศจากความสงสัยในชีวิต ทุกอย่างเป็นสิ่งที่พึงเมตตา เพราะเมื่อมีชีวิตแล้วก็ต้องมีทุกข์ สัตว์ทุกชนิดและ